สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม พี่เปรี้ยวครับเมื่อคืนบ่าวหน่องได้คุยกันกับพี่เปรี้ยว บอกว่า เพิ่นทักมาบอกบ่าวหน่องว่า เพิ่นได้โชคเพิ่นว่าหลวงปู่หมุนมาให้โชคครับ หลวงปู่หมุนมาให้โชค บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่าให้โชคแบบใด บ่าวหน่องบอกเพิ่นเออถามเพิ่นนะ ตอนแรกนะบ่าวหน่อง บ่ได้คิดดอกว่าเพิ่นสิถูกหวยเพื่อนบ้าน เจ็ดศูนย์เก้า เพิ่นซื้ออายุหลวงปู่ครับ เพิ่นซื้ออายุหลวงปู่หนึ่งศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์เก้า แล้วก็สองศูนย์ห้า สองศูนย์ห้ามาแต่ไสบ่าวหน่องถามเพิ่น เอา สองศูนย์ห้าก็อยู่กับบ่าวหน่องตัวว่าซั่นบ่าวหน่องก็งง สองศูนย์ห้าอยู่กับบ่าวหน่องจังไดน้อบัดนี้ ก่อนที่เพิ่นสิซื้อหวยเมื่อวาน เพิ่นฝัน เพิ่นฝันบอกว่าบ่าวหน่องนี่ เอาพระบูชาหลวงปู่ ไปให้เพิ่นเพิ่นว่าสิ เพิ่นฝันเห็นบ่าวหน่อง เพิ่นบอกว่าบ่าวหน่องนี่เอาพระบูชาหลวงปู่หมุน ไปให้เพิ่น พระบูชาองค์ยืน ถือไม้เท้า เพิ่นว่าจังซี่นะพระบูชาองค์ยืนถือไม้เท้าเพิ่นบอกว่าบ่าวหน่องเอาไปให้เพิ่น บ่าวหน่องก็งงๆเอ๊ะอ๋อพอบัดมาคือพ่อ พระหลวงปู่หมุนองค์ยืนที่อยู่บ้านบ่าวหน่องน่ะนะเพิ่นว่า อ๋อบ่าวหน่องคิดออกแล้วซั่น พี่ฝันนั่นล่ะเพิ่นว่าฝันว่าบ่าวหน่องเอา อันพระบูชาหลวงปู่หมุนน่ะมาให้อยู่ อยู่อัน อยู่เถียงนาน้อยเพิ่นว่าซี่นะเพิ่นว่า อันนี้ พี่นั่น ไป ในฝันน่ะพี่น่ะไปทงนาเพิ่นว่าไปเบิ่งเขาพี่ก็นั่งอยู่เถียงนา บัดนี้ก็ได้ยินเสียง คือคนเอิ้น ตอนแรกก็บ่ฮู้ดอกเป็นไผ พอบัดนี้พี่ชำเรื่องมาเบิ่ง เห็นเป็นบ่าวหน่อง อันอุ้ม อุ้มปูอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นเป็นอีหยัง อุ้มเอาแบบผาดบางเออเอาผาดแขนสิอุ้มจังซี่ แล้วเอิ้นหาเพิ่นพี่เปี้ยวพี่เปี้ยว อันนี้บ่าวหน่องเองอันนี้เพิ่นบอกในฝันเลยบ่าวหน่องเอง บัดนี้เพิ่นก็เลยเอ้าว่าจังไดล่ะว่าซั่น โอ้ย เอาหลวงปู่หมุนมาให้ว่าซั่นพระบูชาหลวงปู่หมุนมาให้ เอ้า คือจังได้เอามาให้เพิ่นว่าได้พี่เปียวเพิ่นถามบ่าวหน่องในฝันน่ะ ก็เห็นว่าพี่เปียวอยากได้หลวงปู่หมุนเพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นก็เลยนั่นล่ะเพิ่นก็บอกสู่ฟังว่าแต่ก่อนหน้านี้เพิ่นอยากได้พระบูชาหลวงปู่หมุน หรือว่าเพิ่นอยากได้หลายบ่เพิ่นเลยว่าเก็บมาฝัน พอบัดนี้บ่าวหน่องก็ ยื่นหลวงปู่หมุนนั่นให้ เพิ่นก็จับเอา รับหลวงปู่เอา แล้วเพิ่นก็ยกมือใส่หัว บ่บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าปู่มาอยู่นำเพิ่นก็เอาปู่นั่นไว้เถียงนาเด้บ่ได้เอาไปไว้บ้านเด้เอาปู่นั่นไว้เถียงนา เพิ่นก็เลย อันสะดุ้งตื่นขึ้น บัดนี้เพิ่นก็เลยทักมาถามบ่าวหน่องว่า รูปไอ้พระบูชาปู่องค์ยืนนั่น มีเลขบ่ บ่าวหน่องเพิ่นถามบ่าวหน่องนะ บ่าวหน่องว่ามีบ่าวหน่องก็เลย ถ่ายรูปเลขน่ะ ส่งให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นว่าเดี๋ยวสิไว้จะซื้อเพื่อนบ้านแล้วก็สิซื้ออายุหลวงปู่นำเพิ่นว่าจังซี่นะ นี่ครับหลายคนอาจจะบ่ทันเคยเห็นหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วนี่ครับ พระบูชาองค์ยืนแบบนี้ครับ นี่ พระบูชาองค์ยืนแบบนี้ ที่ในฝันพี่เปรี้ยวแหละ เพิ่นว่าบ่าวหน่องเอาไปให้เพิ่น นี่ครับพระบูชา แบบนี้ครับองค์ยืน องค์ยืน ถามว่ามีเลขบ่มีครับมีเลขอยู่ตรงนี้สองศูนย์ห้าครับ สองศูนย์ห้านี่คือ เลขโค้ดของหลวงปู่สองศูนย์ห้า แล้วก็อายุหลวงปู่ หนึ่งศูนย์เก้า พี่เพิ่นก็ถือครับ พี่เพิ่นถือหวยเพื่อนบ้าน สามตัวตรงครับ แล้วเพิ่นก็ว่าขอบูชาพระ หลวงปู่ทุเอ้ยหลวงปู่หมุนองค์นี้ได้บ่ บ่าวหน่องก็เลยว่า เอาสิเดี๋ยวบ่าวหน่องสิหาให้ใหม่ องค์นี้เอาไว้ให้บ่าวหน่องซาว่าซั่น บ่าวหน่องบอกเพิ่นนะ บัดนี้บ่าวหน่องก็สิได้ไปหาพระบูชา มาให้เพิ่นอีกแล้วบัดนี้ เอาเอาเป็นแบบองค์ยืนแบบนี้เด้อบ่าวหน่องเด้อว่าซั่น แต่ว่าเลขสองศูนย์ห้ายังบ่ออกเพิ่นว่าเพิ่นว่านะเลขสองศูนย์ห้ายังบ่ออกมาออกเลขอายุปู่หนึ่งศูนย์เก้าเพิ่นซื้อหนึ่งศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์เก้าแล้วก็ สองศูนย์ห้าเพิ่นซื้อเลขแค่สามหางครับ เพิ่นซื้อเลขแค่สามหาง เพิ่นว่าคันออกสองศูนย์ห้าก็ได้เงิน ออก อายุปู่ก็ได้เงิน เพิ่นได้ของเพิ่นอีหลีครับ แล้วก็ได้หลายนำมื้อคืน เพิ่นก็ว่าปะ สิมาเว้าให้ฟังก็สิว่าแต่ก่อนหน้านี้คือบ่เว้า มันก็หลายคนเนาะ บ่าวหน่องก็เว้าลงบ่เบิดบัดนี้ ผู้ใดได้ฟังคลิปบ่าวหน่องเมื่อวานบ่ครับที่บ่าวหน่องลง ศิษย์หลวงปู่หมุนนะครับเพิ่นก็ถือครับ ศิษย์หลวงปู่หมุนเพิ่นก็ถือ เพิ่นก็ซื้อเลขอายุปู่ หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์หก เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์หกและก็เลขที่เพิ่นให้มาก็คือเลขทะเบียนรถ เพิ่นก็ถือคือกันครับ หลายคนได้เลขเพื่อนบ้านนะเจ็ดศูนย์เก้าแล้วก็ เลขแม่แตงโอ้เลขแม่แดง ที่เพิ่นฝันว่าเพิ่นมีคนมาบอกเลขเพิ่นนะ หกเจ็ดศูนย์เพิ่นก็ซื้อเพิ่นก็บอกลูกเพิ่น หกเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ก็เข้าสามตัวครับ นี่แหละครับเป็นหยัง หลายคนบอกว่าช่องบ่าวหน่องเลขเขารายวันดี กันแบบนี้แหละครับ ก็ถือว่า บ่ได้ซื้อแต่เลขใหญ่เด้บางคนก็ซื้อเลขเพื่อนบ้านบางคนก็ซื้อเลขรายวัน ก็ขอให้ได้โชคครับ ตั้งแต่เลขเลขออกมานี่ก็มีคนทักหาว่าขอบคุณแม่แดงแทนในเด้อบ่าวหน่องเอ้ยว่าซั่น นี่เพิ่นได้เจอกันดอก ก็สิไปพูดละโพนบักพริกพูดละ <laughs> คือ มื้อเช้าขี่รถผ่านโพนบักพริกเราอยู่บ่เห็น สงสัย สงสัยไป หาเก็บบักพริกรับจ้างมั้ง นะครับ คันเลขมันสิเข้าจังไดมันก็เข้า หลายคนก็ตามหลายคน ก็ได้โชค บางคนก็มองข้ามก็มีคือกันบ่ว่ากันครับผมเบิ่งไว้เป็นแนวทางบางคนก็บ่ได้เล่นเพื่อนบ้านบางคนก็บ่ได้เล่นรายวัน บางคนก็ อัน อันนี้นะอิหยังก็ ซื้อทั่วไป เลขพี่เปรี้ยวเด้อครับเพิ่นยังตามอยู่เด้อสองศูนย์ห้า สองศูนย์ห้า เม็ดเดียวที่พี่เปรี้ยวเพิ่นตามนะครับงวดนี้ครับวันที่สิบหก กันยาหกแปดครับผมอายุพี่เปรี้ยวห้าสิบเอ็ดปี นะครับเนาะอายุพี่เปรี้ยวห้าสิบเอ็ดปี เพิ่นบอกว่าหลวงปู่หมุน ให้โชคเพิ่นเพิ่นว่า อ่ะได้กะ รอลุ้นโชคไปนำกันครับงวดวันที่สิบหกกันยาหกแปดเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะช่องบ่าวหน่องก็เป็นเพียงแนวทาง มาให้ทุกคนได้ รับชมรับฟัง งวดนี้ มารับโชคไปนำกันศรัทธามีบารมีเกิดครับผม เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิหาเลขหา ฝันมาลงให้ฟัง ทุกมือทุกมือ จนรู้ว่าเลขสิออกแล้วก็จังมาทวน กันอีกเทื่อนึงรอบสุดท้ายนะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนสมหวังดังปรารถนาทุกประการ ผู้ใดซื้อเลขตัวใดไว้ ก็ให้มีโชคไปนำกัน ตลอดอย่าลืม ผู้ใดมีเลขผู้ใดมีฝันเอามาแบ่งปันกันเนาะครับเนาะอ่ะโชคดีครับผมสวัสดีครับ